กลับมาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับกับเกม Food Truck Simulator นะครับก็หลังจากที่เราจบงานแรกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมกลับมายังต้องเรียกว่าอู่หรือโรงจอดรถของเรานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยภารกิจของเรานะครับ งานยังไม่จบสิ้นครับ ให้เราทำการติดตั้งเตาทอดแล้วก็ติดตั้งตู้แช่แข็งนะครับ ก็หลังจากใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเรียกว่าติดตั้งเป็นแค่ตู้เย็นนะครับ ยังไม่ใช่ตู้แช่แข็งนะครับ ตรงนี้ให้เราไปเลือกที่อัปเกรดนะครับโอเคแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องติดตั้งครับก็คือเตาทอดเฟรนช์ฟรายนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ฟรีอยู่นะครับเตาทอดเฟรนช์ฟรายเตาทอดนะครับ การเสื่อมของน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 0.4 ครับแล้วก็จำนวนช่องเนี่ยอยู่ที่ 2 ช่องนะครับ โดยที่รายละเอียดตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเตาทอดขนาดใหญ่สุดคลาสสิกครับ ระวังอย่าทอดนานเกินไปต้องใช้แก๊สและน้ำมันที่ใหม่สะอาดด้วยนะครับ โอเคทำการซื้อเลย เราก็จะได้ปลดล็อกเมนูเฟรนช์ฟรายมาใหม่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ คือตู้แช่แข็งนะครับ หรือช่องฟิตนั่นเองนะครับ ตู้แช่แข็งตัวนี้ครับรายละเอียดของมันก็คือการเสื่อมของน้ำมันเนี่ย 0.4 เดี๋ยวก่อนนะ ตู้แช่แข็งมีความเสื่อมของน้ำมันด้วยเนี่ยโบนัสการคงความสดครับอยู่ที่3นะครับจำนวนช่องอยู่ที่15นะครับ ก็ตู้แช่แข็งสำหรับเก็บสิ่งที่เน่าเสียเร็วนะครับ ตรงนี้ผมคาดเดาว่าน่าจะเอาไว้ทำการ
Things are slowly taking shape, looking more and more like an actual food truck.
เก็บ เฟรนช์ฟราย แน่ๆ ดูเหมือนรถขาย อาหารของจริงมากขึ้นแล้วตอนนี้ โอเค ต่อไปครับภารกิจคือให้เราทำการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ สั่งสินค้าครับ อย่าลืมนะครับว่าการสั่งสินค้าเนี่ย หลังจากที่ทำการกดสั่งซื้อแล้ว เราต้องรีบไปรับของนะครับ เพื่อที่จะได้ส่วนลดนะครับ ตรงนี้มีขนมปัง 8 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลองกดนี้ก่อนได้ ซื้อหมดครับได้ 8 พอดีนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อดิบครับ 8 ครับ เพิ่มไปเบคอนนะครับ 8 เหมือนกันนะครับ โอเค ก็สรุปรู้สึกว่ากด เป็นลังกล่องลัง 10 น่าจะ เรียกว่าเป็นขั้นสูงสุดนะครับ ตรงนี้ถังแก๊ส 4 นะครับ 1 2 3 4 โอเค แล้วก็หัวหอมครับเป็น เรียกว่าวัตถุดิบใหม่นะครับ หัวหอมตรงนี้ 4 ครับเฟรนช์ฟรายดิบนะครับ 12เดี๋ยวผมขอดูก่อน 12เฟรนช์ฟรายได้ 10 นะครับ ก็อีก1อีก 2 ครับ โอเค แล้วก็ต่อไปครับน้ำมันครับ น้ำมันต้องซื้อเท่าไหร่4นะครับปึ๊บ โอเคมี 4 พอดีครับ ต่อไป ketchup หรือซอสมะเขือเทศนะครับ ต้องซื้อ 4 เช่นเดียวกัน โอเค มายองเนส 4 นะครับ มัสตาร์ด 4 แล้วก็แค่นี้ครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ ราคานะครับทั้งหมด 152 เหรียญครับ แต่ถ้าเราไปทานตามเวลากำหนดจะอยู่ที่ 121.6 เหรียญเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีครับ เตรียมตัวให้ดีนะครับ เมื่อกดสั่งซื้อแล้วรีบไปเอาของนะครับ โอเค กดสั่งซื้อครับ ไปครับ ต่อไปไปเอาของครับที่ร้านของคุณป้าคาร่านั่นเอง โอเค ไปขึ้นรถครับปึ๊บประตูเปิดเร็วๆประตูเปิดเร็วๆ แล้วก็ผมจำได้ว่าเราแค่ขับตรงไปเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับแล้วก็น่าจะถึงเลยนะครับสำหรับร้านค้าของป้าคาร่านั่นเองนะครับ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว รถเฮ้ยเดี๋ยวนั่นไงผมเจอ สีที่เอาไว้เก็บแล้วเราจะได้สีพิเศษมานะครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเก็บแล้วกัน ตรงนี้เราต้องรีบไปเอาของครับ
Wonder how Dennis.
อยากรู้จริงๆว่าทุกวันนี้เดนิสทำอะไรอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบทสนทนาซ้ำหรือเปล่า เดนิสยังไม่รู้นะครับว่าเดนิสคือใครนะครับ คือเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนพ่อนะครับ ฝืบอีก150 เมตรครับ เวลาเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเหลือครับ
I've almost
นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นเมืองจนเกือบลืมว่ามันเป็นยังไง ฝืบปึ๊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 บแล้วก็ต้องกด E ใช่ไหม โอเค E ค้างครับปึ๊บ ก็ได้รับส่วนลดไปนะครับตรง นี้
Now's where the freezer comes in handy.
แล้วก็เธอได้ตู้แช่แข็งมาแล้ว
Fries go in the freezer, putting them anywhere else will decrease their freshness greatly.
เก็บเฟรนช์ฟรายไว้ใน ตู้แช่แข็งถ้าเก็บไว้ที่อื่น มันจะเสียไวมาก โอเคจำเอาไว้ให้ ดี
I can tell.
ผมเดาได้เลย ว่าคงไม่มีใครชอบเฟรนช์ฟรายไม่กรอบสินะ
Nobody likes soggy fries.
ผมเลือกอัตโนมัตินะครับ มันก็จะทำการเก็บเฟรนช์ฟรายครับในตู้แช่แข็งครับ เบอร์เกอร์ตรงนี้เราควรจะเก็บไว้ในตู้เก็บของใช่ไหมครับ โอเค8 1รวมกันไม่ได้ครับ สต็อกน่าจะสูงสุดแค่8เดี๋ยวก่อนนะ ได้นี่นะ กดย้าย ปึ๊บ เป็น9ครับรวมกันเลย โอเคตามนี้ครับ หอมใหญ่ไว้ตู้เย็นตู้เก็บของ ปกติเนี่ย <laughs> บ้านผมเอาหอมใหญ่ไว้ในตู้เย็นนะครับ แต่ไม่เป็นไร มันออโต้ให้อย่างนี้ก็ตามนี้ครับ ต่อไปนะครับ ภารกิจคือขับรถไปจอดที่จุดขายอาหารของไนท์คลับนะครับ ก็มีการเกริ่นไว้ตั้งแต่ใน EP ที่แล้วแล้วนะครับว่าหลังจากที่เราขายจุดแรกเสร็จนะครับ ในสวนสาธารณะเนี่ย ก็ป้าคาร่าแนะนำให้เราไปขายในไนท์คลับนะครับ ไนท์คลับเดี๋ยว เหมือนตรงนี้จะไม่มีเวลาบอกนะครับว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ไนท์คลับดูจากแผนที่น่าจะ ต้อง ผ่านตรงนี้ไปก่อนครับ แล้วก็ มันมี แท่งขวางอยู่หรือเปล่า เราต้องอ๋อโอเค ผมก็นึกว่าเราต้องทำลายมานะครับสามารถเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ ฝืบ มา ถึงจุดขายครับ กด E ค้างนะครับ เพื่อเริ่มการขายเลย ก็จะเป็น cutscene นะครับเราเข้ามาจอดในบริเวณไนท์คลับนะครับเป็นพลาซ่าเล็กๆนะครับเป็นตรอกที่อยู่ใกล้ๆกับไนท์คลับนั่นเอง เปิดร้านครับมา ภารกิจใหม่ครับค่ำคืนที่น่าจดจำอ้อนั่นไงไนท์คลับอยู่นั่นนั่นเอง แล้วก็ เปิดไฟในรถขายอาหารครับตามภารกิจนะครับอ่ะ ปึ๊บ แล้วไงต่อครับอ๋อออเดอร์มาแล้วนะครับ ตัวดูออเดอร์ที่หน้าจอครับออเดอร์เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับเวลา100วินาทีเนี่ยมัน ไม่ลดนะครับแปลว่าต้องมี tutorial แน่ๆนะครับโอเคว่าแล้วป้าคาร่ากระโทรมาครับไงเจ้าหนูฉันว่าเธอคงอยากให้ฉันช่วยเรื่องเตาทอดแน่ๆเทน้ำมันลงก่อนเป็นอันดับแรก
Put the oil in before
Just like the gas earlier.
เหมือนแก๊ส ก่อนนะสิโอเคได้เลย
Got it.
น้ำมันใช่ไหมครับหยิบขวดน้ำมันออกมาแล้วเทลงในเตาทอด ออเดอร์นะครับยังไม่นับเวลานะครับ น้ำมันไม่น้ำมันอยู่ในตู้นะครับตู้เก็บของ อันนี้โอเค แล้วก็เตานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเท ด้านบนใช่ไหมปึ๊บโอเค กดปุ่มสีแดงเพื่อเปิดเตาทอดครับ ปั๊บ โอเคจากนั้นก็เริ่มทอดได้เลย
And I have to be careful because people like their food more or less crispy.
แล้วผมต้อง สนใจเรื่องความกรอบของ มันด้วยใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ
You're a fast
เธอเรียนรู้ได้เร็วดีนี่ โอเค ทอดเฟรนช์ฟรายตามที่ลูกค้าสั่งนะครับเฟรนช์ฟรายใส่ลงในตะกร้าทอดแล้วก็ตรงนี้เฟรนช์ฟรายวงเล็บแค่ทอดนะครับยังไม่ต้องกรอบอะไรมากมาย อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ตู้เย็นนะครับ นี่ไงตู้แช่แข็งครับ ใช่เฟรนช์ฟราย1อันนะครับสำหรับออเดอร์แรก แค่เฟรนช์ฟรายแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับ
Meantime, take out the fries boxes and the sauces.
ว่างๆก็เอากล่องเฟรนช์ฟรายและซอสมะเขือเทศรอไว้ได้เลย
Time later.
Save me time later.
โอเคมันจะช่วยทำให้ประหยัดเวลาเข้าใจแล้วยอดเยี่ยมมาก เอ้ยเดี๋ยวเอากล่องมาปุ๊บวางปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้เอาแค่ทอดนะครับตอนนี้ยังดิบอยู่ความใหม่ของน้ำมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับก็ตรงนี้เราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันนะครับถ้า มันเหลือศูนย์หรืออะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันน่าจะบอกเดี๋ยวก่อนนะ ซอสมะเขือเทศอยู่ไหนอะ อยู่ในตู้นี้ใช่ไหม ผมเพิ่งเหลือไปเห็นว่าซอสมะเขือเทศต้องวางตรงนี้นะครับโอเค ตรงนี้เรียบร้อยครับทอดเสร็จเรียบร้อยครับเอาขึ้นมา แล้วก็เอาใส่กล่องครับ ปึ๊บ
You barely needed my help there, kid.
ฉันแทบไม่ต้อง ช่วยอะไรเลยเธอเก่งจริงๆเหมือนที่ฉันเคยบอกไว้
Like I said,
Couldn't have done it without you.
ถ้าไม่มีคุณช่วยผมก็ทำไม่เป็นหรอก โอเคแล้วก็ซอสมะเขือเทศครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับเวลายังไม่นับเลยนะครับเนี่ย ออเดอร์แรกครับเรียบร้อย เฟรนช์ฟรายของคุณ ได้มาแค่9เหรียญเองนะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ
Enjoy your evening.
ขอให้โชคดีครับผมทำได้ดี
Dad would be so proud.
พ่อของเธอคงภูมิใจมาก
You can expect all kinds.
เธอเตรียมตัวกับออเดอร์ที่หลากหลายได้เลย
You can take up to a
เธอรับออเดอร์ได้สูงสุด 3 ออเดอร์ต่อครั้ง
Night's still young.
คืนนี้ยังอีกยาวไกลทำให้ดีที่สุด ล่ะ
All right, thanks again, kiddo.
ได้เลย สถานที่นี้จะปิดในอีก5ใน 6 นาที นะครับ
Just a little bit more for today.
ออเดอร์2มาแล้ววันนี้ต้องทำต่ออีกหน่อย
Let's see if I'm anywhere as good as Dad was.
ดูสิว่าฉันจะได้ เก่งเหมือนกับพ่อไหม โอเคต่อไปนะครับ เอ้าซะอย่างนั้น
Is that Dennis?
เดี๋ยวสินั่นเดนนิสเหรอ นี่ไงตัวละครบิ๊กดีครับเดนนิส ดูหน้าแล้วเหมือนจะเป็นเพื่อนพ่อนะครับเป็นไปไม่ได้
Is he running his own truck?
เขามีรถขายอาหารของตัวเองงั้นเหรอ
That's not something the Dennis I know would do.
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เดนนิสที่ฉันรู้จักทำได้ ต่อไปนะครับเฟรนช์ฟรายมัสตาร์ดโอเคเอาเฟรนช์ฟรายมาก่อนครับ ปึ๊บเฟรนช์ฟราย1นะครับปับแล้วก็ใส่นี่ทอดต่อไปขนมปังย่างครับขนมปังย่างขนมปังอยู่ตรงนี้นะครับ1อัน แล้วก็เดี๋ยวต้องถือมีดก่อน ปึ๊บแล้วก็ ชั่วโอเคหลังจากนั้นเอาขนมปังไปย่างครับยังไม่ได้เปิดเตาเลยเปิดเตาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอา ไอ้นี้มาวางครับเบอร์เกอร์1เฟรนช์ฟราย1โอเคเฟรนช์ฟรายได้หรือยัง เฟรนช์ฟรายโอเคได้แล้วนะครับ มาเฟรนช์ฟรายขึ้นมาใส่นี่ เฟรนช์ฟรายกับมัสตาร์ดครับมัสตาร์ดมัสตาร์ด มัสตาร์ดสีโอเคสีเหลืองครับ ปึ๊บ มัสตาร์ดปรับแล้วก็ขนมปังสุกได้ที่หรือยัง โอเคเกือบจะไม่ได้ครับเกือบจะเกินนะครับ ตรงนี้เป็น เนื้อ rare ครับแล้วก็เบคอน well done ครับโอเคเนื้อ rare เนื้อแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ยังดิบอยู่ เนื้อคือระดับแรกนะครับต่อไปเบคอน well done คือระดับ3นะครับ โอเค ออเดอร์ที่3ครับขอดูนิดนึงออเดอร์ที่3เป็นเนื้อ medium เนื้อ medium 2อันนะครับโอเค อันนี้ rare เรียบร้อยครับปึ๊บ เนื้อ medium 2อันนะครับปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ โอเคกลับมาดูที่ออเดอร์ที่2นะครับออเดอร์ที่2เนี่ย well done นะครับสำหรับ เบคอนตอนนี้ยัง rare อยู่เดี๋ยวก่อนนะ เบคอน medium แล้วนะครับก็อีกหนึ่งระดับนะครับ medium well done เดี๋ยวผมเอาทีละอันดีกว่าเดี๋ยวมันจะงงนะครับเร็วเร็วเร็ว medium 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 โอ้ช้าจังเลยผมไปเอาขนมปังมาเตรียมไว้ที่ก่อนดีกว่า ปึ๊บโอเค well done โอเคเรียบร้อยครับ เนื้อ rare โอเคเรียบร้อยครับ ปึ๊บอันนี้ medium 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 วางไว้ก่อน medium วางไว้ก่อนโอเค medium วางไว้ก่อนครับอันนี้ออเดอร์ที่2นะครับใส่ไปแล้วก็เฟรนช์ฟรายหนึ่งที่ปึ๊บ เฟรนช์ฟรายมัสตาร์ดได้เรียบร้อยครับมา ก็ได้มา 22.8 ครับเรียบร้อยครับ ออเดอร์ต่อไปครับ ขนมปังย่างนะครับมีเบคอน well done ครับโอเค เดี๋ยวผมเอาตรงนี้เดี๋ยวลืมหั่นอย่าล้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 นเวลายังเหลือเวลายังเหลือฟึบโอเค เก็บครับอันนี้ โอเคผมปิดไว้ก่อนแล้วกันน่าจะไม่มีเฟรนช์ฟรายนะครับ จะได้ไม่เปลืองแก๊สด้วย เราก็ medium ไปแล้วเบคอน well done ครับ เบคอน well done ปึ๊บโอเคเราก็ ตัวนี้ออกมากล่องครับ มี1อันนะครับ ขนมปังย่างเสร็จแล้วครับปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้วางครับอันนี้ medium 2อันปึ๊บแล้วก็ มีมะเขือเทศด้วยนี่นะมะเขือเทศอยู่ไหนว่ามะเขือเทศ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 ต้องอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม โอเค มะเขือเทศครับมะเขือเทศมะเขือเทศ แล้วก็มีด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  ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7โอเคเรียบร้อยครับ มะเขือเทศเดี๋ยวค่อยมาครับ medium โอเค medium อยู่นะครับต้องใช้ well done มะเขือเทศ1ชีส1ครับมะเขือเทศ1ปึ๊บ ชีส1ครับชีส1ชีส1ชีส1แล้วก็ well done เรียบร้อยครับโอเคเมนูนี้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเมนูออเดอร์ที่3ครับเรียบร้อยครับเบอร์เกอร์ ไปแล้วก็เมนูที่4ครับออเดอร์ที่4เฟรนช์ฟรายครับแบบกรอบนะครับตรงนี้ต้องดูให้ดีอันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับ ตู้แช่แข็งครับเฟรนช์ฟรายเอาออกมา ใส่นี่อ้าวลืมเปิดเตาครับใส่ไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบกรอบนะครับแล้วก็มายองเนส3อัน เชื้อเพลิงใกล้หมดเดี๋ยว ทำไงอ่ะเอานี้ออกใช่ไหมเป็นถังขยะครับแน่ใจนำออกโอเคเดี๋ยวก่อนนะแก๊สเอาตรงไหนวะ โอเคแก๊สเอานี่ครับ ปึ๊บเรียบร้อยต้องเปิดเตาอีกไหม โอเคครับเปิดเตาครับอันนี้ปิดอยู่นะครับออเดอร์นี้เฟรนช์ฟรายแบบกรอบต้องเรียกว่า เปลี่ยนจากทอดเป็นกรอบนะครับแล้วก็มายองเนสมายองเนสมายองเนสยังไม่ได้เอาออกมาครับมายองเนสนะครับอีกออเดอร์นึงขอดูนิดนึงครับมีเฟรนช์ฟรายแบบกรอบเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ขนมปังย่างเนื้อ well done ครับโอเค เรามี2สล็อตหรือเปล่าอันนี้นะครับก็คือจากดิบนะครับเปลี่ยนเป็นทอดนะครับแต่เราจะเอาแบบกรอบเลยเพราะฉะนั้นเราต้องอีกหนึ่งครับอ้าวซะอย่างนั้น ได้หรือเปล่าไม่น่าได้ครับ งั้นเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนโอเค ตอนนี้แบบทอดครับเราก็เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกมานะครับเราก็เบอร์เกอร์อีกหนึ่งนะครับปึ๊บ ได้ยังได้ยังได้ยังทอดทอดทอด เมนูนี้ต้องเป็นขนมปัง well done โอเค ขนมปังกับเนื้อครับ แล้วก็พอทอดปุ๊บเปลี่ยนเป็นกรอบโอเคเรียบร้อยครับเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโอเคกรอบกรอบกรอบแล้วก็ตรงนี้ใส่เป็นมายองเนสครับ3อัน1 2 3โอเค
Machine. I think I need to start draining used oil.
เรียบร้อย ครับออเดอร์ที่ 4 นะครับ ได้ 5 ออเดอร์พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวออเดอร์ที่ 5 จะเป็นอันสุดท้ายครับ เขาบอกว่าให้เราทำความสะอาดเตาทอดด้วยครับ หลังจากที่ขายเสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็เอาน้ำมันออกมาไปเทนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน ตรงนี้เฟรนช์ฟรายก่อนครับ เฟรนช์ฟรายก่อน เฟรนช์ฟรายเอาแบบกรอบเลยนะครับ โอเค เฟรนช์ฟรายแบบกรอบขนมปังย่างนะครับ แล้วก็เนื้อ well done เอาเนื้อออกมาก่อนนะครับ ปึ๊บ เปิดเตาปาบแล้วก็ขนมปัง เดี๋ยวก่อนนะลืมเอา ไอ้นี่ใช้แค่ออเดอร์เดียวอันเนี้ย แล้วต้องวางทิ้งอย่างนี้เลย รู้สึกรอบที่แล้วก็วางทิ้งนะครับ ปึ๊บ เอ้ย แล้วมันถือได้แค่อันเดียวด้วย โอ้ อ่ะ ปึ๊บ โยนไป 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 เอ้ย โยนไปสิ โอเค แล้วก็ตรงนี้หยิบมีดขึ้นมาครับ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เก็บมีดครับ เอาขนมปังไปย่างครับ ตอนนี้เนื้อเป็นแบบ medium แล้วนะครับ เนื้อเราจะต้องเป็น well done นะครับ ปึ๊บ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  ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เกือบแล้ว ตรงนี้เกือบแล้ว เอาตรงไหนก่อน เอาตรงไหนก่อน well done เรียบร้อยครับ โอเค มาวางไว้ก่อนครับ ขนมปัง ฮึบ โอเค ขนมปังนี่นะครับ อันนี้ปิด อันนี้เอาขึ้นมาครับ โอเค แบบกรอบเรียบร้อยแล้ว ใส่นี่เลย อันนี้ปิดเตาครับ ดูออเดอร์นิดนึงครับเฟรนช์ฟรายแบบกรอบแค่นั้นครับ เนื้อ well done นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ขนมปัง ปึ๊บ โอเค แค่นี้ครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ 5ครับ โอเค แล้วก็เฟรนช์ฟรายครับ ป้าย เยี่ยมครับ เรียบร้อยก่อนเวลาด้วยนะครับ ได้มาทั้งหมด 20 เหรียญครับ ฟึบ เรียบร้อย อร่อยไหมล่ะเจ๊
Incredible!
เยี่ยมป้าย ต่อไปนะครับ คือการระบายน้ำมันที่ทอดออกนะครับ ทำยังไงวะเมื่อกี้ใครเอานี้ออกมา เอาน้ำมันที่ใช้ออกก่อน อ๋อ โอเค อันนี้ครับ คือปุ่ม drain นะครับ ก็คือเอาน้ำมันออกมานั่นเอง ก็คือเรียกว่าเหมือนกับเป็นคล้ายๆ วาล์วนะ ครับ
Need to open.
น้ำมันออกมาครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้ น้ำมันที่ใช้แล้วนะ ครับ
Put it into the container.
จากนั้นก็ใส่มาลงไปในถังครับ ถังน้ำมันหม้อทอดนะครับ ใส่ไปเลย ง่ายดีนี่
All right, now it's time to clean the assembly table.
ได้เวลาทำความสะอาด โต๊ะอาหารแล้วมันสกปรกไปหมดเลย โอเคครับ วิธีการก็คือใช้สกอตไบรท์นั่นเองนะครับโอเค ผมถึงว่าไอ้นี้สกปรกมากๆ โอเค ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ น่าจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาเรามาทำความสะอาดตรงนี้กันก่อนนะครับสกอตไบรท์ครับ ฟึบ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 12 โอเค
Finished.
เรียบร้อย ครับ
Time to go back to the garage.
อันนี้ทำได้หรือเปล่า
I'm exhausted.
อันนี้ทำไม่ได้ครับ จากนั้นก็กลับไปที่โรงรถครับ ยังไอ้นี้ยังไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ ปึ๊บ ชึบฉับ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 35 32 30โอเคนึกว่ามันไม่หลุดนะครับ13โอเคเรียบร้อยครับ ความสะอาดตอนนี้เต็มเรียบร้อยนะครับทุกอย่างเต็มหมดครับกลับไปที่เมืองนะครับ กลับไปที่เมืองคืออะไรครับ กลับไปที่รถกลับไปที่บ้านเราหรือเปล่า โอเค ก็
What's that? Oh, I'm running out of fuel.
อะไรนะ น้ำมันกำลังจะหมด
Guess it was bound to happen.
ยังไงก็ต้องเกิดขึ้น สินะคงได้เวลากลับแล้ว
Time to go back.
น้ำมันใกล้หมดดูจากเราสามารถดูน้ำมันนะครับได้จากทางด้านซ้ายล่างนะครับที่มันจะเป็นตัววัดความเร็วตรงนี้มันจะมีบอกน้ำมันด้วยนะครับว่าตอนนี้น้ำมันเนี่ยเราถึงขีดกระพริบแล้วนะครับตอนนี้ภารกิจของเราคือกลับไปที่โรงรถครับ แล้วทำไมถึงไม่ไปเติมน้ำมันล่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอดูแผนที่นิดนึงนะครับแผนที่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราต้องกลับรถมาด้านหลังนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราเลี้ยว เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงครับ เลี้ยวตรงนี้ก็ได้ครับ มันปิดอยู่น่าจะออกได้นะครับโอเคออกได้ครับ ฝืมแล้วก็เลี้ยวอ้อมตรงนี้ไป กราฟิกในเกมผมถือว่าก็สวยนะครับแต่ว่าอาจจะมีเท่าที่เล่นมาเนี่ยมีบั๊กเล็กน้อยตรงที่อย่างเช่นเวลาที่มี tutorial อะไรพวกนี้เนี่ยเราอยากจะกดข้าม tutorial เรากดไปแบบสำรวจพวกเครื่องต่างๆเนี่ยมันจะไม่สามารถกดได้นะครับก็คือเหมือนเราต้องหันซ้ายหันขวาแล้วก็ทำการกดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอันนี้มาทางวันเวนี่นะ อ่ะนี่ครับขับรถแบบไทยๆนะครับเวลามีรถมาก็ขอหลบไว้บนฟุตบาทก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ไปได้ครับไปได้ ทางลัด โอเค แล้วก็ของเราน่าจะอยู่ ใจเย็นครับลูกพี่ อยู่ตรงนี้นะครับโอเค จืบขับยากมากครับเลี้ยวยากมาก โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โรงจอดรถของเราน้ำมันก็ยังไม่หมดนะครับ ไปจอดข้างในเลย ปึ๊บกด E ค้างครับ ปรับ แล้วก็เปิดดูอัลบั้มรูปอ้าว แล้วไม่เติมน้ำมันเหรอเนี่ย อัลบั้มรูปอยู่ข้างในนะครับไป เนี่ยครับอย่างสมมติว่าเราเห็นประตูอย่างนี้แล้วแล้วเราไม่ได้เปิดนะครับหรือว่าไม่อยู่ใกล้พอเนี่ยแม้ว่าตัวไอคอนมันจะขึ้นแล้วบางทีมันจะกดไม่ได้ครับเราต้องเหมือนกับเอาตัวชิดๆประมาณนี้เลยเราถึงจะกดได้นะครับโอเคต่อไปดูอัลบั้มรูปครับมีอะไรครับมี อะไร
Dad just loved doing everything on his own. He really never let anyone touch his truck.
อ๋อโอเคก็จะเป็นคล้ายๆกับ tutorial ครับว่าพ่อกำลังเติมน้ำมันคือเราสามารถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มได้นะครับเราก็ มีแกลลอนน้ำมันด้วยนะครับพ่อสำรองน้ำมันเอาไว้ในโรงรถเสมอ โอเคเข้าใจแล้วครับอ่ะป้าคาร่าโทรมา
Hey, kid,
นี่เจ้า หนูก
are you back at the garage?
ลับไปที่โรงรถหรือยังนะ
Need a bit of a refuel, don't you?
เธอต้องใช้น้ำมัน รถใช่ไหม
Don't worry, just take a jerry can, should be somewhere around, fill it at your fuel barrel, then you can refuel your truck.
ไม่ต้องห่วง หรอกแค่หยิบแกลลอน น้ำมันในโรงรถ นั่นแหละ ไปเติมน้ำมัน ที่ถังเก็บน้ำมัน แล้วจากนั้นก็เอามาเติมที่รถ ตามหาแกลลอนน้ำมันครับสำหรับภารกิจต่อไป ตรงนั้นเป็นยางครับ โอเค โอ้ เป็นงูฉกตายนะครับเนี่ยเนี่ยครับคือเราต้องแบบเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับถึงจะสามารถกดได้ครับแล้วก็หลังจากนั้นนี่ไงถังน้ำมันเดี๋ยวนะ น้ำมันรั่วหรือเปล่าเนี่ย กดเติมน้ำมันครับ กดเพื่อเสร็จสิ้นเติมน้ำมันใส่แกลลอนครับเสียเงินด้วยเดี๋ยว
Okay, I think there's a small fuel filler on the driver's side of the truck.
มีล้นด้วยเนี่ย มัน ไม่ออ โต้เห รอ ใช้คลิกเมาส์ซ้ายนะครับเพื่อหยิบแกลลอนน้ำมันจากนั้นไปเติมน้ำมันที่ถังน้ำมันขนาดใหญ่เมื่อแกลลอนน้ำมันเต็มให้ นำน้ำมันไปเติมที่รถขายอาหารของคุณอย่าเติมน้ำมันจนล้นแกลลอนจริงๆอ่ะ tutorial มันควรจะบอกก่อนนะครับเนี่ย <laughs> ไม่งั้นผมเสียเงินฟรีเลยโอเคก็ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยมีน้ำมัน แบบ infinity นะครับแต่ว่าเมื่อเรามากดใช้เนี่ยเมื่อกี้เงินมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงน้ำมันที่6ด้วยนะครับแน่ ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็น่าจะไม่เต็มถังครับจาก common sense แล้ว เติมน้ำมันที่ฝาถังน้ำมันโอเค กดตรงนี้เพื่อเสร็จสิ้นตรงนี้คงไม่มีอะไรล้นใช่ไหมครับเนี่ย ฟืบ โอเค ตัวน้ำมันนะครับได้มาประมาณสัก 20 ถึง 30% โดยประมาณนะครับโอเคมา
Good work. Remember that we have a lot of gas stations in our city, and you can always use them instead.
จำไว้นะมีปั๊มน้ำมันมากมายในเมือง และเธอก็ไปเติมน้ำมันที่ นั่นได้เหมือนกัน
Sure thing.
ได้เลยครับเข้าใจว่าน่าจะถูกกว่าครับเธอควรจะพักผ่อนได้แล้วไปนอนกันเถอะ
I'd say you'd earned a rest. Get to bed, kid. Tomorrow's a new day.
ค่อยเริ่มต้นพรุ่ง นี้ โอเค ได้ครับ
Okay, I will. Good night, Clara.
ราตรีสวัสดิ์ครับคา ร่าขอบคุณอีกครั้งนะ
Thank you again for doing this to honor your dad.
ที่เธอทำสิ่งเหล่านี้ให้กับพ่อของ เธอ
Sleep tight.
ฟันดี้ล่ะ โอเคเอาอันนี้ไปวางนะครับ ปึ๊บ เราก็ เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจนิดนึงน่าจะมีอะไรให้เราใช้อีกหรือเปล่าขอดูด้านบนนิดนึงครับก่อนที่จะไปนอนคืนนี้นะครับ อันนี้เป็นบันไดวนนะครับขึ้นมาโอเค ข้างบนเหมือนอัปเกรดน่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่า ตรงนี้ มีบันไดขึ้นมาครับเราก็ตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ ปลดล็อกอ๋อชิ้นส่วนรถใหม่ผมก็ว่ามันมีอะไรกระพริบกระพริบอยู่แปลว่าตรงนี้คือเราจะต้องมาเก็บชิ้นส่วนใหม่นะครับโอเคงั้นก่อนที่จะนอนผมขอดูชิ้นส่วนใหม่นิดนึงแล้วกันว่าเวลาที่เราจะติดตั้งพวกนี้เนี่ยเราเสียเงินหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยวจะลงโอเค แล้วก็วิธีการ เปลี่ยนนะครับอัปเกรดรถก็คอมพิวเตอร์ครับ เราก็ปรับแต่งมีสัญลักษณ์ขึ้นครับเมื่อกี้ที่เราเก็บได้คือล้อนะครับ ปึ๊บ เสียตังค์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มินเชอร์ โอเคงั้นขอไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ สำหรับใน EP นี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัดจบไว้ตรงนี้แล้วก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP หน้ามาพบกันใหม่แล้วกัน อาจจะเล่น EP สั้นสักนิดนึงครับก็เป็นเพราะว่าพอดีเกมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของกราฟิกนะครับอ๋อผมลืมบอกไปคือเกมนี้เนี่ยกราฟิกเวลาที่ทำการอัดคลิปเนี่ยมันไม่สามารถ run ได้ถึงระดับ 4K ครับคือมันจะกระตุกนะครับก็เลยอาจจะลดลงมาเหลือ 2K นะครับก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็เลยทำการซอยคลิปให้มันสั้นสักนิดนึงก็จะได้ดูกันอย่างยาวๆนะครับสำหรับเกมนี้ใน EP นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP หน้าเรามาต่อกันนะครับก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับสำหรับเกม Food Truck Simulator ครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ